สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะทุกคนด้วยความตื่นสายของทิพย์แล้วก็ งานบ้านที่ยังคงค้างๆ เราก็ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยเนาะแต่ว่างานของเราชิ้นนี้คือเราจะต้องเอาพัดลมไปล้างนะคะ ขออนุญาตงัดแงะก่อนนะคะ เอาแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง ง่ายๆ สบายๆ สไตล์ยายแล่มนี่แหละ งานบ้านก็มาดิจ้าแต่ว่าการงัดแงะนี่ก็ มันก็ถ้าเป็นถ้าได้จังหวะมันก็จะง่ายอยู่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไร ฝุ่นเยอะมากทุกคน โอ้ยเนาะหมุนบ่ออก ไปล้างบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง หมุนบ่ออกอะจ้ะ หมุนหมุนบ่ออกจ้ะ ปากบิดปากเบี้ยวเราก็ยังบ่ออกอยู่เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะบัดทีนี้ ทุกคนที่หมุนไม่ได้ ทำยังไงอ่ะ ก็เลย โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องจ้ะ นั่งหมุนบ่ได้จ้ะ ปกติมันไม่ได้แน่นขนาดนี้นะทุกคน ทีนี้ ความสามารถที่ทิพย์มีทิพย์ก็ต้อง เปลี่ยนแผนค่ะ ใช้ ใช้ผ้าเช็ด โอ้ย กะจะเอาไปอาบน้ำสระผมซะหน่อย ยังบ่ได้ไหม้เอี่ยมเลยบ่ได้หอมๆจอยจ้ะ เราต้องใช้อันนี้นะ เช็ดเอาจ้าทิชชู่เปียก ความนี่ของยายแล่มเนาะ ผ้าขี้ริ้วแล้วก็บ่เอามาเด้พี่น้องใช้ทิชชู่เปียก อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เช็ดโลด ดีกว่าไม่ได้ทำความสะอาดเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือ ตื่นสายนึ่งข้าวไว้แล้วจ้ะ ระหว่างนึ่งข้าวก็ ภารกิจของนางกวาดบ้านถูบ้านเนาะมีประโยชน์อยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ กวาดบ้านถูบ้าน กับข้าวก็คือ วันนี้ จะทำข้าวต้มเด้อพี่น้อง ข้าวต้มก็คือกุ้งตั้งแต่ที่ซื้อมาวันนั้นแหละ มันยังบ่เบิดเนาะจ้ะมื้อนี้แหละเบิด ต้มได้ประมาณสามเทื่อถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งก็คือต้มได้สามเทื่อ เทื่อหนึ่งก็ประมาณสองสามชามเนาะ เทื่อหนึ่งก็คือครั้งหนึ่งเลยทุกคน แปลออกบ่เนาะบัดนี้ คือคือยายแล่มอะ เวลาพูดเขาใช้ชอบสองภาษาผสมกันเนาะจ้ะ ภาษาอีสาน ภาษากลางเนาะ ภาษา ภาษาสากลของแกเป็นอย่างนั้นเลยยายแล่มอะ ที่นี่พัดลมก็คือไม่ได้อาบน้ำเนาะ ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผม ความหอมก็จะน้อยลงแต่ว่า ถ้าทิปเช็ดดีๆมันก็สะอาดอยู่ทุกคน ได้อยู่ที่ต้องใช้อันนี้เช็ดอาจจะผิดวิธีการนิดนึงคือว่าทิปถอดไม่ได้ ถ้าจะยกไปล้างทั้งหมดเนี่ยสิงานเขาอีกแล้วเนาะจ๊ะ น้ำก็จะโดน ก็เลยใช้วิธีเช็ดด้วยทิชชู่เปียก อืม ไม่เป็นไรเนาะ ตามสถานการณ์ค่ะทุกคน คิดว่าสะอาดเหมือนกัน แต่วิธีการทำความสะอาดมันจะ ผิดแปลกไปแค่นั้นเอง จริงๆมันต้องเอาไปล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง ตากให้แห้งเนาะ อันนี้ถอดบ่ได้ด้วยจ้ะ <laughs> แน่นเปี้ย ทุกคน อันเนี้ย คือที่ที่หมุนอันนี้ไม่ได้ค่ะ ปกติที่หมุนนะ ที่หมุนได้นะ แล้วที่ก็เป็นคนใส่นะ แต่รอบล่าสุดอะ ที่ให้ลูกชายใส่ เนี่ยคือ ไม่รู้ว่าใส่คาถาอะไรไว้เนาะ มันดึงบ่ออกจ้ะ เอาแค่นี้พอ ได้อยู่ ก็สะอาดอยู่นะคะ สะอาดอยู่ไม่ได้ขี้เหร่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมือ เกือบไปแล้วทุกคน เพราะว่ามือไปโดนอันนี้ เกือบผมไม่แหลมแล้ว <laughs> ทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ก็จะตกใจนะจ๊ะ เมื่อกี้มันปั้นวึบวึบ อ่อนซ่อนเนาะอ่อนซ่อนยายแหลม เกือบเป็นข่าวดังไปแล้วยายแหลม ยายแหลมความโกะของแกนะจ๊ะ ทางเอี่ยม อีกแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือสกปรกมาก เราก็ต้องเช็ดเหมือนกันนะคะ วันนี้วันหยุด ของหลายๆคนเนาะไปเที่ยวไหนเนาะ เที่ยวเผื่อแลมด้วยนะคะทุกคน แลมน่าจะนี่แหละอยู่บ้านคือเมื่อวานน่ะลาพักร้อนใช่ไหมลาพักร้อน <laughs> ลาพักร้อนนี่แหละ อาจจะแบบว่า ไม่ได้ไปเที่ยวบ้านเพื่อนเท่าไหร่เนาะแต่ด้วยความเคยชินของเราทุกคนเชื่อไหมเปิดโทรศัพท์มาก็ต้องเลื่อนดูอะ ลาพักร้อนคือ ไม่ได้แบบเงียบอย่างเดียวนะนางก็ไปให้กำลังใจเพื่อนอยู่แต่ว่า นั่นแหละทุกคนก็ไม่ได้เต็มที่แต่ว่าไม่ มันก็ได้พักอยู่ได้นอนกลางวัน <laughs> ได้นอนกลางวันเพราะว่า ทุกครั้งอ่ะนางก็จะแบบ ดูเพื่อนไปดูเสร็จนางก็จะเผลอหลับบ้างอะไรบ้างหลับคาไลเพื่อนบ้างเนาะ ยายแล่ม เมื่อวานพักแล้ว วันนี้ทำงานแล้วนะคะทุกคน ทำงานแต่เช้า เสร็จไปแล้วนึ่งข้าว อุ่นกับข้าว กวาดบ้านถูบ้าน แต่ จะงัดพัดลมออกไปล้าง พอสำเร็จจะ ได้เช็ดเอาเนาะ ได้เอาอันนี้เช็ดเอา ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร Morning Talk ทำงานบ้านไปคุยกับเพื่อนไปเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้ชะแล่มตลอดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบหมายความว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามาเล่น แล้วก็ยังไม่รู้จักใครเลย แล้วก็ตอนนี้ ก็รู้จักแล้วก็งงบ้าง <laughs> งงหลายเติบ สำหรับทุกคนที่เห็นพัฒนาการแล่มขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อธิบายเยอะไม่ได้เป็นสิว่ายายแล่มเปิดกล่องมามีแต่จ่ม ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนชะแล่ม อันนี้คือทิปน่าจะ คิดว่าสะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้วเช็ดฝุ่น เช็ดฝุ่น เช็ดฝุ่นนิดนึง ประกอบ ประกอบคืน ประกอบคืนนี้ไม่มีปัญหา จะมีปัญหาไอ้ หมุนข้างในไม่ได้อะคราวหน้าเดี๋ยวต้องขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือจากพ่อ ใส่ถึกล็อกก็แล้วไม่แหลม อันนี้ไม่โดนไม่ไม่เข้าล็อกค่ะทุกคน ไม่เข้าแล้ว นี่ความโก้ของทิพย์ อุ้ยทุกคนยังไม่ได้พังใช่ไหม เอ้ย คนโอเค ลงล็อกเรียบร้อยค่ะทุกคน เทสก่อนค่ะ ลองเปิด เย็น เย็นสบาย สะอาดเอี่ยม ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย